โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กคือนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Omini X นะผมแมป Roblox นะเออนะครับวันนี้มันจะมาทำอะไรนะครับผมวันนี้ผมก็จะเอาตัวใหม่มาวิ่งแข่งกันนะครับผมอ่าดูซิว่าใครจะวิ่งเร็วกว่ากันนะก็เอ่อแมปไอ้นี้ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะผมก็ลองมาทำดูนะครับผมอ่าเผื่อจะเผื่อจะมีคนชอบนะครับอ่ามา ก็เป็นสไตล์ใหม่ก็มันก็ไม่เชิงใหม่แค่เปลี่ยนด้านวิ่งนะครับผมมา เรามาดูนะผมตัวใหม่ที่มาในอัปเดตที่เขาปล่อยหลุดมาก็จะมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับผม จริงๆตัวนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะเอามาแข่งเท่าไหร่นะครับผมมันมันวิ่งเร็วอยู่แล้ว นะครับก็นะ เราจะเอาตัวอะไรดีอะ โอเคนั้นผมก็จะเอาตัวสองตัวท้ายนี้ก่อนเลยกันแล้วกันนะครับผมมานะครับเราก็จะเอาตัวของ NRG นะผมมาแข่งกับตัวของ Armadillo นะฮะไปเรามาดู NRG กัน นะครับผมจะเริ่มแข่งนะครับผมใน โอเคเดี๋ยวเข้าจุดสตาร์ทก่อนเลยนะฮะเออไม่ได้ทำนานเลยลืมแล้ววิธีการทำนะครับไปนะครับผมจุดสตาร์ทของผมก็จะเริ่มจากจุดนี้นะครับผมไปถึงปลายตึกสีส้มนู่นเลยนะผมประมาณแยกตรงนี้นะ โอเคนะฮะไปแล้วก็เข้ามุมก่อนเลยนะครับผม แล้วเราก็จะเริ่มกันในสาม สอง หนึ่ง โอเคนะผม
โอเคนะผม
มาจีก็เริ่มวิ่งแล้วนะผมตอนนี้ก็มาแข่งกับอามาดิโลนะผมถึงเลยตึกสีฟ้าแล้วนะผมมาเลยบ้านสีแดงมาแล้วนะอามาดิโลนะ
นะผม บ้านสี
ไปแล้วเราไปแล้วผมไม่ตึกตึกสีตึกสีทองนะผมตึกเงินนะผมนะผมตอนนี้นะผมวิ่งวิ่งเลยเขาจะมาเขาที่มีต้นไม้สองต้นนะผมต้นไม้ตอนนี้ถึงร้านแม็กซ์แม็กซ์ตั้มตั้มแล้วผมมาตึกแดงแล้วผมตึกแดงแล้วนะผมใกล้จะถึงตึกแดงแล้วผมนะถึงตึกแดงแล้วถึงตึกตึกเหลืองแล้วผมถึงเส้นชัยแล้วนะผมนี่ผมอามาดิโล
ผม ความเร็วของ
เป็นยังไงเราวิ่งอย่างไวเลยนะผมนี่
ตัวของอามาดิโลหรือเปล่านะ
ผมไวมาก
ใครจะชนะ
เรา
ไปดู
นี่ก็ไวเลยนะฮะท้ายคลิปเลยนะก็ไปดูกันนะใครจะชนะเออนะฮะก็เป็นมาดิโลนะครับแล้วกันเอาใครจะชนะนะฮะ